ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านคะ่ะวันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อสำคัญมากอย่าลืมทำบุญให้เทวดาที่บ้านโชคจะพุ่งเข้าหาเทวดาจะดูแลให้พรยิ่งทำยิ่งรวยเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาในการรับฟังด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะทำไมต้องทำบุญเพราะบุญเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิต เป็นต้นเหตุแห่งความสุขความสำเร็จในชีวิตถ้าบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตก็มากถ้าบุญมากอุปสรรคในชีวิตก็น้อยถ้าบุญอ่อนกํำลังลงหรือบุญหมดบาปที่เคยทำไว้ก็จะได้โอกาสส่งผลทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆนานาบุญคือเบื้องหลังความสุข ความสำเร็จในชีวิตทุกระดับอย่างแท้จริงการทำบุญบ้านกลายเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานานเมื่อคนรุ่นนั้นเห็นคนรุ่นก่อนทำเขาจึงทำเพราะเห็นว่าดีทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อนทำแล้วสบายใจและมีความสุขเขาจึงทำตาม ทำต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นกระทั่งกลายเป็นค่านิยมที่แทบทุกบ้านต้องจัดการทำบุญสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้อาศัยในบ้านหลังนั้นอย่างไรก็ดีการทำบุญบ้านนั้นมีกิจกรรมที่นิยมทำกันหลายอย่างเช่นการตักบาตรการทำสังฆทาน การไหว้พระการให้ทานหรือการกรวดน้ำจุดประสงค์หลักๆของการทำบุญบ้านของทุกครอบครัวก็คือการเพิ่มความเป็นสิริมงคลและความร่มเย็นให้แก่ทุกคนในครัวเรือนหรือทุกคนที่ร่วมอาศัยภายในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขทั้งกายและใจ อีกครั้งการทำบุญบ้านยังถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งทางพุทธศาสนาเป็นการบูชาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพนับถือของคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้หรือเทวดาต่างๆ ตามแต่ที่คุณจะเรียกกันทำไมต้องทำบุญให้เทวดาที่บ้านเรื่องราวมีอยู่ว่าวันนั้นได้ไปบ้านโยมผู้หนึ่งเมื่อถึงบ้านเจ้าภาพเจ้าของบ้านก็นิมนต์ให้ไปไหว้พระสวดมนต์จเจริญภาวนาในห้องพระก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเสร็จแล้วจึงลงมาชันเช้า ที่ห้องด้านล่างชันเช้าเสร็จจึงออกเดินทางสำรวจดูรอบๆบ,บริเวณบ้านบนเนื้อที่ขนาดสองไร่ซึ่งมีต้นไม้ขนาดเล็กและปานกลางอยู่ทั่วไปสังเกตเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นไม่ว่าจะเป็นต้นน้อยต้นใหญ่มีลุกขเทวดาอาศัยอยู่เต็มไปหมด ไม่มีว่างเหลืออยู่เลยก็เลยสวนมนต์ให้พวกเขาฟังหนึ่งพระสูตรพร้อมกับแปลให้เขาฟังด้วยสักพักได้ยินเสียงของเทวดาที่เป็นเจ้าที่องค์หนึ่งกล่าวว่าท่านครับช่วยบอกเจ้าของบ้านให้นิมนต์พระมาทําบุญที่บ้านด้วยครับหลวงพ่อทำไมละ่ะเจ้าของบ้าน เขาก็เป็นคนดีอยู่ออกเขาไม่เคยทำบุญบ้านเลยหรือลูกขะเทวดาทำครับแต่เจ้าของบ้านเขามักจะไปทำบุญนอกบ้านไม่ค่อยได้ทำบุญภายในบ้านเลยพวกผมซึ่งเป็นเทวดาเจ้าที่จึงไม่ค่อยได้รับบุญกุศลสักเท่าไรพวกผมอยากให้เจ้าของบ้านนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านบ้างเพราะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีพระมาบิณฑบาตถึงผมอยากจะฟังพระสวดมนต์อยากฟังพระสวดธรรมจักกับปวัตนสูตรบ้างหลวงพ่อแล้วจะให้อัตมาบอกเขาอย่างไรละ่ะบอกตรงๆคงไม่เหมาะลุขะเทวดาท่านก็ใช้กุสโลบายสิครับหรือจะเขียนลง ในไตรัฐก็ได้เมื่อเจ้าของบ้านได้อ่านเขาคงจะเข้าใจหลวงพ่อเอา้าจะลองดูถ้าไม่ได้ผลอย่าว่ากันนะเมื่อรถแลนออกมาได้สักพักจึงได้ค่อยๆแอบถามเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆจากเจ้าของบ้านว่าจะตรงกับที่เทวดาให้มาหรือไม่ เจ้าของบ้านให้ข้อมูลมาดังนี้ที่บ้านหลังนี้ไม่เคยมีพระเข้ามาสิบกว่าปีแล้วพระองค์สุดท้ายที่เข้ามาที่บ้านหลังนี้ก็คือหลวงพ่อจะลันจังหวัดสิงห์บุรีเพราะเจ้าของบ้านจะออกไปทํำบุญแต่ข้างนอกหลวงพ่อเป็นพระรูปแรกในรอบสิบปีที่เข้ามาบริเวณรอบๆอบหมู่บ้านนี้ ไม่มีวัดอยู่แม้แต่แห่งเดียวเพราะเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ดังนั้นจึงไม่มีพระมาบิณฑบาตถึงหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งนี้ถึงเป็นหมู่บ้านคนรวยแต่เจ้าของหมู่บ้านไม่เคยทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่หมู่บ้านเลยเพราะต่างคนต่างอยู่ตัวใครตัวมัน หลังจากกลับจากประเทศคาเมนแล้ววันต่อมาได้มีโอกาสไปที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกเทวดาเจ้าที่ก็มาให้ข้อมูลอีกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวยในมุมมองทางโลกนั้นถ้ามนุษย์คนไหนได้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ถือว่าเป็นคนไฮโซหนึ่งถือว่าเป็นคนมีบุญ เป็นคนมีระดับแต่ในมุมมองทางธรรมนั้นเทวดาองค์ไหนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ถือว่าเป็นเทวดาโลโซสองถือว่ามีบุญน้อยเป็นเทวดาชั้นต่ำเพราะไม่ค่อยมีโอกาสอนุโมทนาบุญไม่ค่อยได้ฟังเทศฟังธรรมเหมือนเทวดาที่อาศัยอยู่ในวัด เทวดาที่อาศัยอยู่ในวัดนั้นไม่ว่าจะเป็นลุขะเทวดาเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้หรือภูมะเทวดาเทวดาเจ้าที่โดยมากได้ฟังพระสวดเชา้าเย็นทุกวันได้อนุโมทนาบุญกับคนมาทำบุญบ่อยๆได้ฟังพระเทศเป็นประจำดังนั้น ผมจึงขอฝากบอกข่าวนี้ไปถึงเจ้าของบ้านผ่านพระคุณเจ้าให้ช่วยบอกเจ้าของบ้านด้วยให้นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ให้เทวดาอย่างพวกผมได้ฟังบ้างถ้ามีการแสดงธรรมด้วยก็จะดีมากและให้พระสวดมนต์ให้ยาวๆมากๆหน่อยอย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดี ในการทำบุญนั้นให้เจ้าของบ้านจุดธูปบอกทั้งภายในบ้านและนอกบ้านเชิญเทวดาที่อยู่ภายในบ้านและภายในหมู่บ้านรวมทั้งพวกสัมภเวสีสาที่อดอดอยาก,ยากให้มารับส่วนกุศลและทานอาหารด้วยกันทั่วหน้าถ้าเจ้าของบ้านทำอย่างนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังบุญกุศลให้แก่เทวดาเมื่อเทวดามีบุญมากก็จะรักษาหรือช่วยให้คนที่อยู่ในบ้านหรือหมู่บ้านแห่งนี้อยู่กันอย่างสงบสุขในการทำบุญภายในบ้านนั้นเทวดาทุกองค์ที่อาศัยอยู่ในที่นี้สามารถเข้ามาร่วมพิธีและ อนุโมทนาได้ทั้งหมดแต่ถ้าเจ้าของบ้านไปทำบุญในวัดเทวดาที่มีบุญน้อยบุญน้อยสักน้อยบางองค์ไม่สามารถไปร่วมพิธีได้ได้แต่อนุโมทนาบุญที่เจ้าของบ้านนำมาฝากถ้าเข้าใจไม่ชัดผมจะขอยกอุปมาอุปไมยให้ฟัง ถ้าเราทำบุญที่บ้านญาติพี่น้องของเราจะสามารถเข้าร่วมพิธีได้หมดทุกคนแต่ถ้าไปทำบุญในวัดทุกคนจะไปร่วมพิธีทั้งหมดไม่ได้เพราะจะต้องมีบางคนอยู่เฝ้าบ้านดังนั้นการนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านจึงเป็นผลดีต่อเทวดาอย่างพวกผมมาก กว่าทำบุญที่วัดแม้เจ้าของบ้านจะลำบากหรือเหน็ดเหนื่อยอีกนิดหนึ่งก็ตามข้อควรปฏิบัติหนึ่งควรทำบุญบ้านปีละครั้งโดยนิมนต์พระให้ไปบ้านอาจจะเป็นการถวายสังฆทานเฉยๆก็ได้เพื่อเป็นการเพิ่มบุญให้แก่เทวดาที่เป็นพระภูมิเจ้าที่และ เป็นมงคลแก่ที่ดินของเราเองด้วย 2. ควรทำบุญหมู่บ้านชุมชนซอยหรือคอนโดที่เราอยู่ปีละครั้งเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แด่ปู่ย่าตายายผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเป็นการแสดงความกตัญญูกะตะเวทีและ มีอานิสงส์ทำให้คนในหมู่บ้านสามารถีกันวิญญาณพระภูมิเจ้าที่ที่รักษาหมู่บ้านก็จะมีพลังป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้มากขึ้นหากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญขอให้มีโชคลาภลังไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเธินสาธุสาธุสาธุ คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสารและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆความเชื่อคติธรรมคําสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลังหรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ จิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดีทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธ,สาธุต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท,ท่านในวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ